สวัสดีครับ EQ จาก Baanblockchain นะครับ วันนี้เราอยู่กับ quest OP เนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ พอดีมันมี quest จากทางทีมงานนะครับของ OP เองเลยนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันคุณ PixelsPoet นะครับ ได้สรุปเป็นภาษาไทยเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า quest มีอะไรบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราจะได้ NFT มาเป็นตัวแบบนี้เนาะผมจะทำ quest ที่มันง่ายสุดนะครับผมใน chain ของ chain นี้ก็คือ quest ของ Uniswap นะครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไปใน quest นะครับ มันจะลิงก์มาที่หน้า Uniswap เนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเหรียญแล้วก็กด swap ได้เลยนะครับ โดยเลือกให้เป็น chain ของ chain OP ก่อนนะครับ และทำตามเงื่อนไขของเขาที่เขากำหนดเนาะ อย่างเช่นต้อง swap ทั้งหมดเป็นเงินทั้งหมด 20 ดอลลาร์ แล้วก็ใส่ไปเลยเป็น 21 swap ไป swap กลับนะครับทำทั้งหมด 2 ครั้ง เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ NFT ที่เป็นตัวกล่องบล็อกนะครับ ให้ครบทั้งหมด 10 กล่องขึ้นไป เพื่อจะเป็น tier ของ tier 3เนาะตามที่คุณ Pixel สรุปเมื่อเราทำเสร็จปุ๊บนะครับ quest มันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ เราก็สามารถจะกดเคลมตัว Uniswap ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดเคลมเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเข้าไปดูเลยก็คือกดไปที่ Galaxy ID นะครับ แล้วก็กดคำว่า Profile เราก็จะเห็น NFT ที่เราเข้ามาเนาะทีนี้ไปยัง quest ต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือ Velodrome นะครับ เราสามารถกดคลิกที่ข้อความเพื่อไปยัง quest หลัก แล้วก็คลิกข้างล่างเพื่อไปยังเว็บไซต์ของมันได้เนาะทีนี้หลังจากคลิกเข้ามานะครับ เพื่อนๆสามารถกดเชื่อมต่อกระเป๋าตังค์ที่เพื่อนๆผูกเอาไว้นะครับกับ OP ได้ ทีนี้ quest เขาให้กดตัว manage liquidity นะครับ เราก็กดตามนั้นเลย โดย quest นี้นะครับเขาก็จะระบุเลยเห็นไหมครับ ให้ทำอะไรเราก็ทำตามฝากขั้นต่ำนะครับ 11 เหรียญใช่ไหมเราก็ไปแลกเหรียญใน Uniswap ให้ครบก็คือแลกเหรียญ USDC กับเหรียญ DAI พอเราแลกครบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการฝากให้มากกว่า 10 เหรียญตามเงื่อนไขของเขาก็คือ 10.5 ก็ได้นะครับผมแล้วเราก็กดฝากได้เลยก็คือกด LP การทำ transaction นะครับ โดยปกติแล้วทุกเว็บเนาะเพื่อนๆจำไว้เลย กดครั้งแรกนะครับ เพื่อให้ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าให้ทั้งสองให้เว็บกับกระเป๋ารู้จักกัน ส่วนการกดครั้งที่2นะครับ จะเป็นการ confirm ว่าคุณเอาเหรียญเราไปได้นะ โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการดูนะครับ ให้กดไปที่ My LP นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เราจะเห็นว่าเงินเราฝากอยู่เท่าไหร่เนาะเป็นเหรียญที่เราผูกไว้ก็คือเหรียญ USDC กับเหรียญ DAI เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแล้วนะครับผม ทีเนี้ย quest เรานะครับ เขาทำอะไรอีก follow ใช่ไหมเราก็ไปกด follow ให้เรียบร้อยนะครับ quest ให้ทำอะไรเราก็กดตามนั้นเลย แล้วพอรอสักครู่มันก็จะกดให้เคลมแล้วก็เคลมออกมาเราก็ได้ NFT ครับ ทีเนี้ยวิธีการถอนนะครับ เราก็ไปกดที่ Withdraw เนาะเพื่อนๆดูตามหน้าจอผมเลยนะครับ แล้วก็เลือกคู่เหรียญนั้น ถ้าเพื่อนๆเห็นตัว balance เป็น0 0ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเราฝากน้อยมาก มันเลยไม่ขึ้นยอดเงินนะครับ แต่เพื่อนๆทำตามขั้นตอนผมนะครับ ยังไงก็เงินก็จะถูกถอนออกมาถูกต้องนะครับ ก็รอทำการยืนยันนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็กด confirm ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เงินก็เข้ามาแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเงินใน chain OP เนาะเพื่อนๆก็เข้าตัว Binance นะครับ เพราะมันเรียโอนไป chain OP 0 0 บาทเลยนะ ค่าธรรมเนียมไม่มีนะครับ ไปยัง quest ต่อไปกันบ้างนะครับ Rubicon นะครับ เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกเนาะ เชื่อมต่อ Discord ใช่ไหม แล้วก็เชื่อมต่อกับ Twitter ก็ทำให้เรียบร้อยเลย อันนี้มันง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนเหรียญ USDC เป็นเหรียญอะไรก็ได้ ผมก็เลือกเหรียญ OP เนาะ 21 ดอลลาร์นะครับ ทำการ swap ในหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ เราก็ทำตามนั้นเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจกลัวเงินหายก็ดูตามนี้เลย ผมกดไปทีละขั้นตอนให้เพื่อนๆดูเลย ทีนี้นะครับ เราก็ทำการฝากตามเงื่อนไขเขาอีกนะครับ ผมก็ฝากเป็น USDC นะครับ โอเค ทีนี้ก็ฝากตามจำนวนเงินที่เขาระบุนะครับ ก็กด Approve จำได้ไหมที่ผมบอก Approve ครั้งแรกอ่ะ เป็นการยืนยันให้หน้าเว็บมันรู้จักกัน หรือว่าการทำธุรกรรมนั้นอ่ะ ให้มันรู้จักกันก่อน ทีเนี้ยการกดครั้งที่2อ่ะ นั่นแหละคือการที่จะ ฝากเงินละนะครับ เรียบร้อยครับ เงินเราก็จะฝากเข้าไปนะครับ ใน pool ตัวนี้ก็จะเป็นอันผ่าน quest ทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถกดเคลม NFT Rubicon ได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการถอนออกบ้างนะครับ เราก็ต้องกดไปที่ Withdraw เนาะ แล้วก็สามารถที่จะทำการกดยืนยันและถอนออกได้ทีเงินเราก็จะออกมาแล้วไปทำ quest อื่นต่อเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ทีนี้มา quest นี้กันบ้างนะครับ quest นี้เขาก็ให้เราไป เชื่อมต่อกับ Twitter กับ Discord นะครับ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนได้เลย ทีนี้ก็กดลิงก์มายังหน้าเว็บนะครับ เขาให้ทำอะไร ให้เราทำการฝากเงินเข้าไปใช่ไหม อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น Chain OP ก่อนเนาะ ไม่นั้นเราจะไม่เจอนะครับ เราก็ฝากเป็นเหรียญ Stable ใช่ไหมครับ ผมก็ฝากเป็น USDC เข้าไปนะครับ ตามจำนวนเงินที่เขาระบุ รอทำการ confirm 3 ขั้นตอนนะครับ เงินเราก็จะถูกฝากเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหม มันก็จะขึ้นหน้า pool ขึ้นมานะครับ My Dashboard อ่ะมันจะขึ้นกันนะทีนี้เขาจะให้เรากด borrow ก็คือการที่จะยืมหรือยืมเงินอ่ะเราก็กดได้2จุดเนาะก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเลยครับ แล้วก็เราก็ยืมเงินผมแนะนำให้ยืมเป็นเหรียญที่เราฝากไปจะดีที่สุดนะครับเพราะเหรียญไอ้พวกเหรียญ stable อ่ะมันไม่ค่อยสวิงเนาะ ทีนี้เราก็ยืมตามจำนวนที่เขากำหนดอีกนะครับ ยืนยัน3ขั้นตอนเราก็จะได้ NFT ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วก็ไปกดเคลมซะให้เรียบร้อยทีนี้วิธีการถอนเงินนะครับถ้าเพื่อนๆ ไปถอนเงินที่เราฝากก่อนนะครับมันก็ได้ เงินเหมือนกัน แต่ทางที่ดีนะครับควรที่จะคืนเงินยืมให้เรียบร้อยก่อนนะครับถ้าเราคืนเงินให้เรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็สามารถจะ ถอนเงินทั้งหมดนะครับออกมาได้นะ ไม่นั้นเพื่อนๆจะถอนเงินทั้งหมดที่เพื่อนๆฝากออกมาไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะจบเว็บนี้ไปนะครับไปยัง quest ต่อไปเร็วหน่อยนะเพราะว่ามันทำตั้ง13 quest นะครับไม่นั้นคลิปมันจะยาวมาก ทีนี้เราก็เชื่อมต่อเลยครับกับ MetaMask โอเคทีนี้เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับเงินเรายังเป็นศูนย์อยู่นะครับเราก็กด deposit ฝากเข้าไป เงื่อนไขฝากเท่าไหร่เราก็ฝากไปตามนั้นเลยนะครับ เงื่อนไขของเว็บเพอร์นะฝาก25ดอลลาร์นะครับผม หลังจากนั้นแล้วนะครับจึงไปทำการเทรด average เนาะ คูณ 4x ก็จะประมาณ100ดอลลาร์แล้วแหละน่าจะไม่เป็นไร ควรจะฝากเสร็จแล้วก็เทรดแล้วก็ถอนเลยนะไม่นั้นจะเสียประมาณนิดๆหน่อยๆครับประมาณ25เซนต์อะไรประมาณนี้ เนี่ยเงินจะขึ้นมาเนาะ25ดอลลาร์นะครับทีนี้วิธีการเลือกคู่เทรดเนาะให้เรามองไปด้านซ้ายด้านข้างนะครับ เพื่อนๆเลือกเลยว่าเพื่อนๆจะเทรดคู่เหรียญไหนเนาะโดยผมนะครับจะเทรดเป็นเหรียญ Matic แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูพอหลังจากเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะมีตัว short กับ long ถ้าเราเทรดขึ้นเราก็เลือกสีเขียวถ้าเราเทรดว่ามันจะลงเราก็เลือกสีแดงนะครับ โอเคทีนี้ผมเลือกเทรดขึ้นเนาะ เลือก long แล้วกดยืนยันนะครับ ใส่จำนวนเงินไปนะครับให้ตรงเห็นไหมposition ถ้ามันเปิดก็คือเราจบแล้วเนาะทีนี้ให้กดปิดไปได้เลยครับ quest นี้ไม่ซับซ้อนนะครับหลังจากที่เราปลด หรือว่าปิด position แล้วเนาะเราก็ไปเคลมตัว NFT ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เคลมทันทีไม่นาน ทีนี้วิธีการถอนเงินออกเนาะ เราก็ไปกดคำว่า withdraw นะครับแล้วก็เลือกเงินจำนวนเงินทั้งหมดแล้วก็กดถอนออกมานะครับเราก็จะเป็นอันผ่าน quest เพอร์ทีนี้ไป Quanta กันมากนะครับ เงื่อนไขของ Quanta จะดูงงๆหน่อยทีนี้เราไปดูกันทีละขั้นตอนเลยนะครับเริ่มจากข้อ1เลยนะครับ โดยการให้เราไปที่คำสั่งนะครับผมตรง exchange เนาะ อ๋อเชื่อมต่อกระเป๋าก่อนนะครับ แล้วไปคำสั่ง exchange นะครับ ไป swap เหรียญ USDC นะครับ เป็นเหรียญ SUSD นะครับ โดยทำการ swap ทั้งหมด 50 เหรียญนะครับ ขั้นต่ำก็เท่ากับว่า 50 ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าค่ามันจะ เท่ากันแล้วกัน ไม่ต่างกันมากนะครับ เมื่อเราได้เงินทั้งหมด 50 ดอลลาร์แล้วนะครับ เราจะต้องนำไปฝากในฟิวเจอร์นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะทำการเทรดเนาะ มันถึงจะครบทุกเงื่อนไขของเขานะครับเราก็กลับมาที่ฟิวเจอร์ครับ วิธีการฝากเลยมันจะมีคำปุ่มคำว่า deposit เห็นไหม ตอนนี้เงินเราจะอยู่ด้านบนนะครับ ยังไม่ลงมา ถ้ายอดไม่ตรงไม่ต้องตกใจนะ กด F5 ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็กดตรง deposit มาเห็นยอดที่ตรงเนาะ ก็คือ 50 เราก็ฝากไปทั้งหมดเลยก็ได้ครับ หลังจากที่กดยืนยันใน MetaMask ครับ เงินเราจะเข้ามาหน้า position แบบนี้นะ มันจะมีคำว่า long กับ short อีกแล้วนะครับทีนี้เพื่อนๆจะเทรดคู่เหรียญไหนก็ดูฝั่งซ้ายนะครับ หรือเลือกด้านบนก็ได้ตรงลูกศรเนาะ พอหลังจากนั้นปั๊บ เราก็เลือกจำนวนเงินก็คือ 100 ดอลลาร์ใช่ไหม มันก็จะบอกเลยฮะ 1.98 นะครับ คือตัวคูณ โอเค position เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มปิดได้เลย ผมวงกลมให้ดูแล้วนะว่าวิธีการดู position ดูตรงไหน แล้วก็วิธีการปิดตรงไหนนะ เพื่อนๆทำตามทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ส่วน approve กดอะไรเพื่อนๆก็ดูตามได้เลย ทีนี้ position เราจะปิดไปแล้วนะครับ เงินเราจะขึ้นมาอยู่ด้านบนเห็นไหม เป็น 49 นะครับ เงินเราจะหายไปนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม ทีนี้นะครับ ให้เราทำการกด withdraw ออกมา เท่านี้มันก็จะเป็นอันจบขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับ ถอนเงินออกจาก Exchange แล้ว เราก็นำเงินนี้ไปทำ quest ตัวต่อไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ quest ตัวนี้เนาะ อย่าลืมไปกดDiscord กับ Twitter ตามที่ผมบอกเลยนะทีนี้ไป quest ต่อไปกันเลยครับผม quest NFT ของ Polynomial นะครับผม โดยเราจะต้อง follow 2 Twitter เพื่อนๆก็ทำตามเลยนะครับ แล้วก็ติดตาม Discord จากการตามนั้นเลยนะ ง่ายๆ ไม่ยากหรอก ทีนี้เราจะต้องฝากเงินนะครับ ลงไปใน pool ไหนก็ได้ทั้งหมด 45 ดอลลาร์ กดเชื่อมต่อ MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับ ผมเลือกตัว Put Sell เนาะ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมี ปุ่มมาแหละในการฝาก เพื่อนๆก็สามารถเลือกตามได้เลย Deposit เห็นไหม กดยืนยันรอบแรก ให้รู้จักกัน จากนั้นก็กดรอบ2 เราจะทำการฝากละ เอ้ย บางเว็บนี้กด 3 รอบเลยนะ เพราะงั้นดูดีๆนะครับ ไม่ใช่มันขึ้นมาแบบ 60 วิให้นับ แล้วเรารอนะครับผม แล้วก็ใครไม่ทัน quest ไหนนะครับ ผมทิ้งสารบัญไว้ให้เพื่อนๆกดดูตาม quest หรือว่าสามารถส่งให้เพื่อนๆ คนอื่นๆที่ไม่ผ่าน quest ไหน ได้ดูง่ายขึ้นด้วยนะครับ ค่าแก๊สเยอะเหมือนกันนะแต่ว่านิดๆหน่อยๆครับไม่มาก เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆไม่ขึ้นแบบนี้ก็กดไปเรื่อยจนกว่ามันจะขึ้นนะครับนั่นคือเราฝากเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นพูของเราขึ้นมาแบบนี้เนาะ เอาละทีนี้นะครับเราก็รอฝากโทเค็นไปรอ4ชั่วโมงถอนโทเค็นก็รอ4ชั่วโมงเนาะเราก็ถึงจะมาเคลมรูปภาพได้นะครับก็จะเป็นอันจบ quest ทีนี้ไปยัง quest ต่อไปกันเลยนะครับก็คือ Pika quest นี้ไม่ยากให้เราเทรดอีก โดย quest นี้นะครับจะต้องทำการฝากทั้งหมด31ดอลลาร์เนาะ เราเข้าเว็บใหม่ทุกครั้งนะครับมันจะให้เชื่อมต่อกระเป๋าตังค์อันนี้เราก็เชื่อมต่อกระเป๋าตังค์ตามปกติแล้วก็เลือกเป็น chain OP เนาะ โอเคนี่ก็ใส่ยอดเงินให้เรียบร้อยครับ31ตัวนี้จะกด Approve ทั้งหมด3ครั้งเพื่อนๆดูดีๆนะ Approve ครั้งแรกนะครับเพื่อให้มัน คล้ายๆกับฝากเงินเข้าไปเพื่อทำการเทรด Approve ครั้งที่2เพื่อทำการเทรดแล้วก็ Approve ครั้งที่3เพื่อเป็นการเปิด position ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอตัว Pika นะครับผม โอเคหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการเทรดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งใช่ไหมไปฝากเงินนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆเปิดไม้ถูกนะครับ มันจะมีด้านล่างเนาะ ตรงกลางครับมันจะขึ้นตำแหน่งขึ้นมาเลยว่าเราได้เปิดไม้แล้ว ขึ้นแบบนี้นะเห็นไหม ทีนี้เพื่อนๆก็กดโค้ดปิดได้เลยนะครับ ก็เลือก 100% เลยก็ได้ มันก็จะแสดงผลประกอบการให้เพื่อนๆเนาะว่ากำไรเท่าไหร่หรือว่าขาดทุนเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยครับ จบ quest ของ quest trade ทีนี้ไปยัง quest ฝากเงินกันบ้างนะครับ ก็กดตามปุ่มที่ผมวงกลมได้เลยนะมันก็จะมาอย่างหน้านี้เนาะ ทีนี้เราก็ฝากเงินไปได้เลยครับผม ซึ่งเงินก้อนนี้นะครับจะถูกล็อก 3 วันนะครับ เพราะงั้นเพื่อนๆต้องวางแผนดีๆ ผมอาจจะไม่ได้เรียง quest เนาะ ผมทำ quest ที่มันทำง่ายก่อนละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบใช้เงินอีก 3 วันค่อยมาถอน แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเอาเงินเนี้ยไปทำ quest อื่นต่อ quest เนี้ยพักไว้ quest สุดท้ายก็ได้นะครับ หรือว่ารอก่อนก็ได้แล้วค่อยมาฝาก เพราะไม่นั้นเพื่อนๆจะโดนล็อกเงินทั้งหมด 31 ดอลลาร์นี้ไปทั้งหมด 3 วันเลยเนาะ พอหลังจากนั้นนะครับ quest มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ เราก็สามารถจะมากดเคลมรูปภาพรูปของพิกา เอาละครับ มาในส่วนของ quest ของ Snap นะครับ โดยผมนะครับเลือกไปที่คำสั่งของคำว่า pool เนาะ เชื่อมต่อกระเป๋าเรียบร้อยเนาะเลือกคำสั่งของ pool ผมก็เลือกหัวข้อของ Arbitrum Stable Pool นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไป ข้างเดียวเป็นเหรียญของดอลลาร์ USDC นะครับ เดี๋ยวมันจะแบ่งให้เรียบร้อยเลย เป็นอย่างละ ครึ่งๆนะครับ แต่ฝากแบบผมได้เลยก็คือ 20 ดอลลาร์เนาะ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปกดติดตามตัว Twitter อะไรให้เรียบร้อย ทีนี้วิธีการถอนนะครับ เราก็ มาเลือกตรงremove นะครับ แล้วก็กดเลือก stable เหรียญได้เลย แล้วก็กดถอนออกมาได้เลย เร็วไหม เมื่อกี้คือ พอฝากไปปุ๊บนะ แล้วกดถอนนะ อันนี้คือได้ NFT เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยครับ balance เหลือศูนย์ เงินเราก็จะถูกเข้ากระเป๋านะครับ ก็จะเป็นอันจบ quest นี้นะครับผม ไป quest ต่อไปกันบ้างนะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นรางวัลลอตเตอรี่เนาะลุ้นลอตเตอรี่ เราก็ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าตังค์นะครับ เงื่อนไขก็คือ ให้ทำการ deposit นะครับ เพื่อทำการฝากเข้าไปลุ้นรับรางวัลใหญ่ เงินเราไม่ได้ถูกหายไปไหนเนาะ เราก็ฝากไปตามเงื่อนไขเลยก็คือ20 ดอลลาร์ก็เป็น 20.1 เนาะ โอเค ตอนนี้เงินเราก็จะเข้าไปใน pool ของ pool นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะเราก็ได้รูป NFT รูปนี้มาแล้วนะครับผม เราก็ทำการกดเคลมได้เลย ใช้เวลาทั้งหมด3วันเนาะ ทีนี้ก็กดเข้าไปทำการถอนเงินนะครับโดยเงินของเราก็อยู่ครบนะครับ กดถอนออกมาได้เลยนะครับ เงินในส่วนนี้ใช้เวลาล็อก3วันนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องวางแผนดีๆนะว่าเงินตรงนี้เพื่อนๆจะรีบใช้ทำ quest อื่นไหมนะครับ อันนี้ผมทำชิวๆไปเรื่อยๆว่างก็ทำทีละ quest ทีละ quest ก็ดูไปเรื่อยๆเรียบร้อยเหลือ0แล้วตอนนี้ก็จบ quest นี้นะครับผมไป quest ต่อไปกันเลย Clipper นะครับ quest นี้อ่านแล้วจะงงๆนิดนึงนะครับ เขาจะให้เราทั้งหมดเราต้องมีเงินทั้งหมดตามที่คุณPixel โพสไว้เลยนะครับ ก็คือปฏิไปเลย45ดอลลาร์แล้วกันนะครับ ก็เอาเงินครึ่งหนึ่งของ45ดอลลาร์ซื้อเหรียญ OP อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับเขาให้ทำอะไรก็คือไป follow Twitch แล้วก็เข้า Discord ก็ไปทำให้เรียบร้อยนะครับ ไอ้ตรงนี้ง่ายแล้วมันก็จะเขียวไวมากไม่นานนะครับ quest นี่แหละมันจะยากอ่ะทีนี้เขาให้เรา swap ใช่ไหมเราก็เอาเหรียญ USDC นะครับครึ่งหนึ่งก็ไป swap เป็นเหรียญ OP ก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครึ่งดิ ทั้งหมดswap เป็นเหรียญ OP ก่อนทีนี้ผมจำผิดแล้วก็เอาเหรียญ OP ครึ่งหนึ่งอะ ไป swap เป็นเหรียญ Synthetic ก็ได้ SNX อะก็ได้ครึ่งหนึ่ง เนี่ยแล้วก็เหรียญ OP แค่ครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้นะครับเดี๋ยวต้องเอาไปฝาก pool แค่ครึ่งเดียวพอ ไปแลกเป็นเหรียญ Synthetic ไปจับมือทำทีละขั้นเลย เอาแบบให้ได้ AirDrop รอบ2ทุกคนเลยนะคนที่ดูคลิปนี้นะ สาธุสาธุ โอเค เรียบร้อยทีนี้ไปเรื่องของการฝากมากนะครับมันจะมี2ด้านเห็นไหมเดี๋ยวจะงงครับกด Clipper ตัว pool นะครับมันก็จะเข้ามาที่ Add Pool เนาะ เขาให้ตอบอะไรตรงนี้เป็นการเซ็นยืนยันนะครับว่าเงินของเรามันจะถูกล็อกนะเป็นเวลาทั้งหมด10วันคุณโอเคไหมถ้าเราโอเคเราก็ตอบยืนยันไปตามนั้นนะครับว่าเราเข้าใจ เนี่ยมันก็ให้เรา confirm อีกเผื่อเราไม่เข้าใจเนาะ ไม่เป็นไรเราจะเอา NFT อยู่แล้วเราก็กด confirm ไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นเงินเรานะครับ เขาต้องให้ฝากทั้งหมด20ดอลลาร์ใช่ไหมขั้นต่ำ ถูกไหมครับ เราก็ใส่ 25.5 ไม่ได้เพราะเงินไม่พอเห็นไหมเราต้องกด max นะ ให้ด้านล่างมันขึ้นมากกว่า20ดอลลาร์นะครับ อย่าประมาทนะไม่ใช่ฝากเหรียญ OP 20 เหรียญนะแต่ฝากให้ได้เหรียญ OP ได้20ดอลลาร์นะครับดูดีๆ ทีนี้ก็กด Approve นะครับ โอเคยังไม่เสร็จนะตอนแรกผมเข้าใจว่าเสร็จแล้วเหมือนกันให้ไปกด add liquidity อีกรอบหนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะขึ้น continue แบบนี้นะครับถึงจะเรียกว่าผ่าน quest นี้แล้ว ตรงนี้แหละผมว่าเพื่อนๆน่าสับสนเพราะผมก็รอนานเหมือนกันนะเอาจริงๆ โอเค transaction เรียบร้อยนะครับทีนี้เมื่อกี้มันจะให้กรอกอีเมลรับข่าวสารไม่เป็นไรปล่อยไป กด refresh F5 อีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะให้เคลมได้เลย ยังไงง่ายไหม โอเคแล้วก็เคลม NFT เลยทีนี้พอเวลาผ่านไปทั้งหมด10วันเนาะ เราก็มาดูเงินของเรายังอยู่ครบนะครับ จากนี้ปุ่มบน withdraw เป็นสีเหลืองกดรอบหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมนะแต่ผมเจอประสบการณ์มาผมก็เลยเล่าเพื่อนๆฟังนะครับ ทีนี้พอหลังจากกดปุ๊บมันคล้ายกับรูป unlock อย่างนี้แหละ เราก็ยังไม่ต้องไปกด add อะไรเนาะเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นอ่ะปุ่มนะครับมันจะกลายเป็นสีฟ้า เห็นไหมทีนี้ผมก็กดถอน withdraw ได้เลยนะครับ เราก็เลือก 100% เลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกเหรียญเนาะว่าเราอยากถอนเป็นเหรียญไหนในมูลค่า21ดอลลาร์นะครับ ผมก็เลือกเป็น USDC เลื่อนลงมานิดนึงยังไม่เสร็จกระบวนการนะ เรายังไม่กดยืนยันนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยัน แล้วก็กดตกลงใน MetaMask ครับผม เรียบร้อยครับ Transaction ทีนี้ก็กดไปดูใน MetaMask ว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับเงินเข้า ทีนี้ไป quest ของ Stargate quest เนี้ยที่ผมมาทำหลังสุดอะไม่ใช่อะไรนะ เงินเดือนยังไม่ออกนะเงินไม่พอผมก็เลยโอนเงินเพิ่มเข้าไปใน OP เนาะแล้วก็ทำการโอน ทดสอบ จาก Chain OP ไปMatic 1ดอลลาร์ปรากฏว่าเงินมันไปนะครับนี้ผมก็เลยโอนทั้งหมด101ดอลลาร์นะครับ รอไม่นานโอนจาก OP ไป Matic อะไม่นานนะครับ ประมาณ2นาที อย่างเงี้ย วิธีการเลือกเมื่อกี้ผมวงกลมให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าเลือกเหรียญอะไร chain ไหนข้างบน chain ไหนข้างล่างนะครับ OP จะอยู่ด้านบน Matic จะอยู่ข้างล่างในการโอนออกครั้งแรกนะโอนจาก OP ไปนะครับ เรียบร้อยทีนี้ เมื่อเงินไปยัง chain Matic แล้วเราโอนกลับมาเราก็ต้องเอา Matic ไว้ข้างบนเห็นไหมครับ OP ไว้ข้างล่างแล้วก็กด Approve แต่เนี่ยนาน พอจาก Matic เข้า OP เกือบครึ่งชั่วโมงครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆก็ อาจจะ ไปเล่นเกมหรือทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับผม ในระหว่างรอ เมื่อผ่านไปนะครับจบ quest เราก็จะได้ NFT มา เงินเรานะครับจาก Matic ก็จะเข้า OP เรียบร้อยเห็นไหม ทีนี้ก็กดเคลม ตัว NFT ได้เลยครับก็จะเป็นอันผ่าน quest นี้แล้วนะครับ ไปยัง quest สุดท้ายนะครับก็คือ quest ของกิลก็คือเราจะต้องซื้อ NFT เนาะซื้อขั้นต่ำ 0.0099 ETH หรือ 13 ดอลลาร์นะเงินปัจจุบันนะครับเราจะเข้าไปซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้เนาะ NFT ของตัวนี้พยายามเลือกตัว NFT ที่มีติ๊กถูกด้านหลังอ่ะมันจะปลอดภัยนะครับ ส่วนใครไม่รู้ก็กลับไปดูคลิปเก่าของ EP 1 กับ EP 2 ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะวิธีการเลือกซื้อ NFT นะครับ เมื่อเราเจอราคาที่มันสูงกว่า 0.099 เราก็กดทำการซื้อเลยนะครับ คอลเลกชันเรานะครับก็จะถูกส่งเข้าไปในกระเป๋า ถ้าเพื่อนๆซื้อถูกเนาะมุมขวาล่างนะครับมันก็จะขึ้น transaction ตัว confirm แบบนี้นั่นก็คือซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปทำการกดเคลม ตัว QOP ได้เลย เป็นอย่างไงกันบ้างครับเพื่อนๆเพื่อนๆทำตาม quest นี้เนาะเพื่อนๆก็ได้ทั้งหมด13 quest นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณ Pixel Post นะครับที่สรุปใจความเป็นข้อความที่ทำให้เพื่อนๆนะครับชาวไทยสามารถจะทำ quest ได้ง่ายขึ้นนะครับรวมทั้งตัวผมด้วยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางเพจของ CryptoOnizuka นะครับผมรู้จักเพจนี้นะใน Twitter นะครับเนื่องจากพี่เขา retweet มาเนาะผมจึงเห็นพี่ เห็นโพสต์ของคุณ Pixel Post นะครับ เอาล่ะทีนี้ถ้าเพื่อนๆทำตามครบเนาะเพื่อนๆก็จะได้อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12และก็13นะครับผมส่วนอีก2 quest นี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปทีหลังให้ดูเนาะเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับผมขอสรุปคลิปนี้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมใช้เงินไปทั้งหมด 4,500 บาทนะครับ หักค่าแก๊สค่า swap ค่าตั้ง short ค่าตั้ง long นะครับผม ก็ประมาณไม่เกิน500บาท ผมตีเลยว่าเสียแน่ๆ300บาทนะครับ แต่500บาทอาจไม่ถึงถ้าเกิดกราฟมันไม่สวิงเนาะ บาง quest มันต้องซื้อหรือว่าเปิด position นะครับผม เพราะฉะนั้นเลยผมตีเลยเพื่อนๆจะเสียประมาณ300บาท ดีไม่ดีไม่ถึงด้วย แต่ว่าตีไว้ก่อนเสีย300นะครับ เท่ากับเพื่อนๆจะมีเงินเก็บกลับไปถอนกลับมาจะได้ที่ประมาณ 4,200 บาทนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อ NFT เองนะ ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการเอาอีก Account หนึ่งของ MetaMask มาสร้าง แล้วก็ทำการดึง NFT ถูกๆมานะครับ แล้วก็มาตั้งขายในราคาแพงๆ แล้วให้กระเป๋า เพื่อนๆเป็นกระเป๋าหลักที่ทำ quest ในการดึงนะครับ ทำเหมือนที่คุณ PixelsPoet เขาแนะนำเพื่อนๆก็จะประหยัดเงินในส่วนนี้ไปได้อีกนะครับ เท่ากับว่าเพื่อนๆจะเสียแค่300กว่าบาทเองนะครับ ในการทำ quest ทั้งหมด 13 quest นี้ แล้วเราไปลุ้น AirDrop รอบ 2 ของเหรียญ OP กันครับ ผมคิดว่ามีโอกาสได้ค่อนข้างสูงเนาะ เพราะว่า quest นี้เป็น quest ของ ทางทีมงานของ OP เลยนะครับผม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับชาวไทยนะครับ คนที่ไม่เก่งด้านภาษา แล้วก็คนที่ยังไม่เข้าใจโลกบล็อกเชนมากนัก แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ